โอ้เราจะตักป่าอยู่ big size
บิ๊กไซมาอีกแล้วครับ
ผีสิง
ตอนทำ
big size ครับขึ้นมาแล้ว big size ตัวแรกครับ
นี่ตัวแรกอะ
นี่ตัวแรกครับ ตัวแรกทายว่าทัน
นี่สองคันเลย
นี่ตัวสอง
สองหน่อย
ผีสิง นี่ครับ
ใส่งามด้วยนี่
ตัว งามมาก ผีสิงผีดุ ตัวนี้ก็งามเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวแรกทายบ่ได้
นี่ตัวแรก
นี่ตัวแรกครับ
นี่ตัวแรกอะ
นี่ตัวแรกครับ ตัวแรกทายบ่ทัน
นี่สองคันเลย
นี่ตัวสอง
สองหน่อย
ผีสิงนะครับผีสิงทำงาน
ปวดเหลืองแม่น้ำมาก สายหน้า30 ปอนด์ขาดไป2 ตัวแล้ว
กดเหลืองละหมาดครับผม
สายหน้า30 ปอนด์ล่วงไป2 ตัว
เดียวครับ ผีสิงทำงานจริงนะครับ โอ้ใส่สวยครับผม
เหลืองลำน้ำมาก
กดเหลืองละหมาดครับ โดยเยื่อผีสิงนะครับที่ใส่อยู่เนี่ย กินดีครับกินบะระแวง เห็นผลทันที การันตีได้เลยครับผม พูดกำเต็มมืออายะ กำลังเก็บ เบ็ดง่ายไม้นะครับใกล้อีก ผีสิงกินบะเหลือกย้ำครับกลางเว้นกลางคืนนำเบิดตัวใหญ่ตัวน้อย ส่วนมากมีแต่จิตปักบิ๊กใส่เลยครับ
สวยงามมากเลย ง่ายเบ็ด นอนกิน
ครับผมนี่ตัวปลาครับ ฝีมือทีมงานคนโขก จัดให้ครับ
เอ้ย นอนกิน
กำลังง่ายไม้นะครับนี่ กำลังง่ายไม้นำอีก
นอนกินนอนกิน
บิ๊กใส่ตัวหนึ่งก็นอนเอียงเลียงอยู่นี่แหละครับนี่ บ่เสือว่าผีสิงกินดีกะ แล้วแต่ครับเพราะว่าพวกผมใส่ผีสิงมาตลอดเต็มเรือมีแต่ผีสิงนะครับนี่ผีสิง ของผมกับผีสิง นั่นกับผีสิงพี่ขนด้วยผีสิง
ชิม
การันตีได้เลยครับ ผีสิงผีดุ
กินหมด
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ยังครับยัง
มาแล้วครับ
เบิ้งก็ดากเรือเวยก็พอแล้ว เบาแท้ ปลาเลียนสวนน้ำ ปลาเลียนสวนน้ำ
มาขึ้นมาปลา
ปลาเลียนสวนน้ำครับ
ต้องใส่สวิงแล้วครับตอนนี้ เบิ้งเบิ้งครับโอ้โห การันตีเลยครับผีสิง ใส่บิ๊ก big size ครับขึ้นมาแล้ว big size
สองมือติดนะ
บ่ถนัดเด้อบัดนี้ โอ้ยเอาได้บ่นอนนี่บัดดอก
ดีดีดีโอ้เป็นหยัง ดีดีว่าเป็นหยังครับ
โอ้น่าจะตักปลาอยู่ big size
บิ๊กไซมาอีกแล้วครับ
ผีสิง
ตอนทำ ผีสิงทำงาน
การันตีครับ
เบิ่งเลยครับ
ผีสิง
บิ๊กใหญ่ๆตัวใหญ่ๆไซจัมโบ้ อีเขียวนาโนหมันครับอีหลีวะเขียวนาโน
บิ๊กไซขึ้นมาอย่างเดียว การันตีเงียไผกะซ้ำต้องผีสิง
รุดไปเทีนึงแล้วเอาหันนะอัดมา นี่เต็มพุงเลย เต็มหัวพุงเลยบัดนี้
นี่เป็นลำน้ำมาดนะครับลำปลายมาด นี่ครับโอ้อยู่โรงสูบหนาโรงสูบเขาพอดี มาแล้วครับ
นี่ครับ บิ๊กใส่ครับ
โอ้สุดยอดเนี่ยสุดยอด ของเขาดีดี
โอ้ยว่ามันหลุดแล้วปลาแลนน้ำน้ำ ปลาทวนน้ำ หัวพุง
กินเลิกกินบ่ระแวง
กินคืนลงท้องเลย
กินจน ได้คืนสมบ่ดวงเบียด
ไม่ได้ดอกที่ตัดสายเลย
คือสีเสียบย่างทางเหลือเงี้ยเนี่ย
บิ๊กใส่บิ๊กใส่
โอ้ไงครับกดเหลือง กดเหลืองลำน้ำมัด ตามจริงมันบ่มีขักปานนีเด้อ บ่เคยได้จักเทียกดเหลืองลำมัด เพราะน้ำมันแห้ง แต่พอเอาเงียปีสิงลงนี่โอ้ยได้ตัดสายแหละครับกินแสบกินน้อยกินเลิก
กินเลิก
เดี๋ยวรอชมผลงานต่อไปเดี๋ยวสิสรุปยอดให้
ขาดสองได้สอง
สายหนา30 ปอนด์นะครับขาด
ใส่ละ ใส่เบ็ด
เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ